ทำไมคนลาวถึงชอบเข้ามาทำงานที่เมืองไทย ສະບາຍດີพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ ທັງພີ່ນ້ອງຝັ່ງລາວ ແລະພີ່ນ້ອງຝັ່ງໄທ ສະບາຍດີໄປຮອດໄປເຖິງພີ່ນ້ອງທີ່ຢູ່ຕ່າງປະເທດນຳເນາະ. ສຳລັບຜູ້ໃດທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງແລ້ວກະຢ່າລືມກົດແຊ ກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ຊ່ອງເຮົາແດ່ເນາະ. ຖ້າຜູ້ໃດຢາກສະໜັບສະໜູນກະກົດຊຸບເປີແຕ້ງ ຫຼືວ່າໄປກົດເປັນສະມາຊິກເນາະ ເພື່ອຈະບໍ່ພາດຄອນເທັນດີໆ ຫຼືວ່າຄລິບຕໍ່ໄປເນາະ. ຖືວ່າມື້ນີ້ເຮົາກໍທີ່ເຮົາເກີ່ນໆໄປໃນຫົວຊ່ອງແຫຼະເນາະ ໃນໜ້າ คือว่าทำไมคนลาวถึงชอบมาทำงานที่เมืองไทยเนาะ ດຽວມື້ນີ້ເຮົາຈະຊິມາຄຸຍເລື່ອງນີ້ກັນເນາະ. ມື້ນີ້ຖືວ່າປະເທດໄທນີ້ເນາະ ປະເທດລາວ ເອົາປະເທດລາວເນາະ ປະເທດລາວ ປະເທດຂ້າພະເຈົ້ານີ້ກໍຖືວ່າຫຼາຍປະເທດເນາະ ທີ່ຢູ່ອ້ອມຂ້າງກັນນີ້ເນາະ ກໍຖືວ່າເພື່ອນບ້ານນີ້ກໍຫຼາຍປະເທດພໍສົມຄວນເນາະ. ແຕ່ວ່າຢ່າງໜຶ່ງທີ່ຄົນລາວນີ້ມັກມາເຮັດງານໃນເມືອງໄທເນາະ ມັກມາຊອບມາທຳງານที่เมืองไทยนี่ก็คือ ໜຶ່ງລະເຮົາບໍ່ຕ້ອງຮຽນເລີຍເນາະ ไม่ต้องเรียนภาษาแต่เราก็พูดได้เนาะ ไม่ต้องเรียนเลย ก็ถือว่าเป็นภาษาเดียวกันเนาะ บางทีบางคนอาจจะเขียนเป็นด้วยซ้ำเนาะ เขียนเป็นด้วยซ้ำ ตัวหนังสือไทยนี่เนาะ ถือว่ามันก็คล้ายๆกันเนาะกับตัวหนังสือลาว ก็ถือว่าถ้ามาเป็นเด็กเสิร์ฟเนาะ เป็นคนຮັບອໍເດີຈັ່ງຊີ້ ເຮົາກໍສາມາດຂຽນໄດ້ຈົດໄດ້ເນາະ ໃຫ້ເຊຟເພິ່ນນັ້ນ. ຂໍ້ດີຄືການມາທຳງານທີ່ເມືອງໄທເນາະ ແລ້ວການສອງ ການລາຍໄດ້ເນາະ ລາຍໄດ້ມັນດີກວ່າປະເທດ ຢູ່ປະເທດເນາະ ดีกว่าทำงานที่เมืองลาว ทำงานที่เมืองไทย สตาร์ทกะถ้า 300เนาะ ถึงได้ค่าแรงขั้นต่ำ 300 ก็คือว่าถ้าไปตีใส่เงินลาวก็คือ 200,000 กีบเนาะ มื้อหนึ่ง 300 ได้ 200,000 กีบ ก็ถือว่าหลายพอสมควรเนาะ ถ้าเฮ็ดเวียกอยู่เมืองลาวนี่ก็ได้ประมาณ 80,000 หา 100,000 ถือว่าสุดๆละพี่น้อง 80,000 หา 100,000 เนาะ ก็ถือว่ามันมีข้อดีหลายเนาะ หนึ่งก็ภาษาละ สองก็การเขียนการหยังก็คล้ายๆกันเนาะ และก็การนบมือไหว้ แต่ละสิ่งแต่ละอย่างก็คล้ายๆกัน ซึ่งข้าพเจ้ามองว่าประเทศไทยนี่แหละเนาะ เป็นประเทศที่ว่าดีที่สุดแล้วเพื่อนบ้านเฮาเนาะ ทั้งมี 3-4 ประเทศก็ประเทศไทยประเทศเดียวนี่แหละ ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่ดีแล้วเนาะ ซึ่งว่าจะเอาคนเนาะ แต่ว่าเอาพี่น้องมาປິ່ນປົວอยู่ประเทศไทยนี่ก็ข้ามน้ำโขงมาก็สบายเนาะ สะดวกสบายขึ้น เพราะว่ามันใกล้เนาะ แล้วก็ฟังภาษากันเข้าใจ คุยภาษากันเข้าใจ อย่างข้าพเจ้าข้ามมานครพนมแฮงเว้าง่ายเนาะ เป็นภาษาเดียวกัน ซึ่งบ้านใกล้กันเนาะ บ้านข้าพเจ้าก็ติดนครพนมเนาะ ข้ามไปฝั่งนั้นท่าแขกก็แม่นเนาะ ซึ่งแม่นบ้านข้าพเจ้า ก็ซึ่งว่าแต่ละคนก็เนาะ ເຂົ້າມານີ້ກະສ່ວນຫຼາຍກະເປັນຄົນທີ່ທຸກຍາກຫັ້ນລະ ຢູ່ບ້ານເຮົາເນາະ. ຖ້າບໍ່ທຸກກະຜູ້ໃດກະບໍ່ດີ້ນລົນມາດອກເນາະ. ถามว่าดีบ่มาทำงาน ถ้ามาทำงานที่เมืองไทยนี่ก็ดีเนาะ บางคนก็มีอนาคตเนาะ ถ้าเฮาเก็บได้ก็ซื้อที่ซื้อทางอยู่พุ้นเนาะ ถ้าเฮามาเมืองไทยเฮาเก็บได้ก็ซื้อรถซื้อบ้านเนาะ ทำบ้านแล้วก็ซื้อที่ดินซื้อนา แล้วก็ซื้อที่เนาะ ไว้ปลูกทุเรียนคือเพิ่นเนาะ ปลูกต้นทุเรียน ปลูกต้นมังคุด ก็ถือว่าบ้านเฮาก็บ่ค่อยมีเนาะ พวกเกษตรกร พวกที่ว่าปลูกผลไม้ ปลูกข้าวหลายๆ ก็บ่ค่อยมี ส่วนช่วงนี้ก็มันต้นเนาะ หรือว่ามันสำปะหลังที่เพิ่นฮิตปลูกกัน คือประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่นอบน้อมเนาะพี่น้อง แม่นไผก็อยากเข้ามาทำงานที่เมืองไทย ก็ถือว่าพอสมควรเนาะ คนที่รักชาติไทยว่าซั่นซะ คนต่างประเทศนี่ อย่างข้าพเจ้านี่ก็ถามว่ารักบ่ ก็รักหั้นล่ะเนาะ ก็คือว่าเฮาก็ให้ความสำคัญ เพราะว่าหนึ่งก็เป็นประเทศที่มีบุญคุณ ประเทศไทยนี่เนาะ เป็นประเทศที่มีบุญคุณกับไทเฮาเนาะ ถือว่าชาวนั่นนี่เนาะ ชาวคนมาขายแรงงานเนาะ ก็ถือว่าอบอุ่นใจที่มี อบอุ่นใจคนลาวเนาะ ที่มีเพื่อนคนไทยเป็นเพื่อนบ้านเนาะ มีประเทศไทยเป็นเพื่อนบ้านก็ถือว่าดีสุดๆ แล้วเนาะ ถ้าประเทศอื่นก็คือสิบ่ดีส่ำประเทศไทยดอกเนาะ ข้าพเจ้าคิดว่าเด้ ก็ถือว่าคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลวงหยังหลายเนาะพี่น้อง ก็บ่ได้ยาวบ่ได้สั้น ก็ถือว่ากลางๆ เนาะ ก็ถือว่าสิบ่ได้เว้ายาวปานใดเนาะ แต่ให้พี่น้องจับใจความเอาเองเนาะ ก็ถือว่าคลิปนี้และคลิปต่อๆ ไป ก็ข้าพเจ้าก็สิพยายาม หลายๆ คลิปแล้วก็สิพยายามเว้าให้มันดีขึ้นเนาะ ถือว่ามุมกล้องก็ให้มันดีขึ้น แต่ตอนนี้เฮาก็มือใหม่เนาะ ถือว่าเป็นมือใหม่ ถือว่าก็ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชมเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิขอกล่าวคำว่า สำบายดี